Run.
อุ้ย โอ้โห หัวลากหัวลากหัวลาก โอ้โหไม่ใช่ เบรกก่อนอุ้ยโอ้โหเพิ่มเตะหมาด้วย โอ้โห โอ้โห แต่ออกแล้วบีบแต่แล้ว โอ้โหโอ้ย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 เสียงมาก่อนเอ้ยโอ้
ไม่ไม่เลย
ไอ้เพิ่มนะนะหำบอกกลัวเองยิ่งกว่ากลัวเมียนะ ไอ้เจ้าไอ้ดูดูดู เตะแล้วไอ้เอ้ย โอ้ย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  โอ้โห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 เฮ้ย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  เฮ้ย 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 โอ้ยดูครับวิ่งแล้วโอ้ยแม่เตะเฮ้ย บัวมาบัวมาบัว เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โห ปาดซ้ายปาดขวาเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยขี้ต้มขี้ต้มขี้ต้มเอาไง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 ครับเอาไงโอ้ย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 โอ้โหนี่ครับเลี้ยงช้างต้องแบบนี้ครับ ชีวิตถึงจะมีความสุขโอ้โห อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งไปหาโมเมบอกโอ้โมเม
ช้างติดเด็กครับโมเม
เออ
ไม่ไหม
โอ้เพื่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
ไม่ได้กลัวอะไรนะครับ
แก๊งแก๊งใหญ่แก๊งใหญ่
เกือบโดนแล้วเมื่อกี้
โอ้เธอเทอร์โบเปิดแล้วครับเทอร์โบเปิดแล้ว เทอร์โบเปิดแล้ว ว้าวว้าว วูวู วู วู โมเมกลัวหมาไหม
ไม่กลัวแต่ตกใจ
ไม่ไม่กลัวแต่ตกใจ นี่เป็นสมาชิกหนึ่งใน ครอบครัวของเรา เออเฮาเฮาเฮา สี่คน หมายถึงคนใช่ไหม ไม่ใช่ช้างนะ
อ้าวอ้าวอ้าวเบรกก่อนเบรก
เบรกเบรกไอ้เหี้ย
เบรกมือไหลดีเลย
เบรกมือเบรกมือ
แรงจริงๆรู้นี่
ถ้านายพลมาเห็นเอ้ยเอาช้างจะได้บอยู่ อุ้ย เรียกช้างไงนี่ พ่อไม่ได้สอนอย่างงี้นะ เดี๋ยว นั่นไง
เอาละครับ
ชื่นใจลองแล้ว เอาชื่อในผูกไว้เลยทีนะ เชิญบอกเดี๋ยวขอเติมน้ำมันก่อน โอ้โหอาบคนด้วย เฮ้ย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 คือกีรีวะ สุดยอด อันนี้ก็บัวนะครับมากับเลิศนะครับวันนี้ พี่ใหญ่บอกว่าเอาบัวไปงานวันเกิดด้วยแต่งชุดมาด้วยนะครับก็เลยจัดชุดโคนให้ครับ จัดชุดโคนให้เลย
แต่เพิ่งใจเย็นนะครับแต่เพิ่งครับ
อืม
เอาเป็นสายยานะครับ
เรื่องสายยางนะครับบอกบอกลูกด้วย เพิ่มฟังไหมฟัง รู้เรื่องไหมหือ
เอาใครขโมยสายยาไปเฮ้ย ไอ้เพิ่ง
ใครขโมยสายยางเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวดื้อนี่วะ
โอ้
โอ
อะไรของโอ้ตายแล้วขี้
้
เออของแท้
โอ้คลองถนนเลย
ของแท้ตัวนี้ ไปคอด้วย
เออ
ไม่ธรรมดาแล้วเราเนี่ย
เพราะว่าล่ะ ย่านก็เมียอีกพี่น้องเขาว่า เฮ้ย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 
โอ้ยไม่โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เอา
เฮ้ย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 
เราไปทับเพื่อนเด้อไฟบูเด้อ
เออ
เอาเอา
หัวลากหัวลากหัวลาก เดี๋ยวผมไม่ใช่มา เบรกก่อน เจออะไร เจออะไรนะครับ หลบไพบูลย์ โอ้เจอของแท้ครับเบรก
เดี๋ยวรถไฟมาแล้ว
เออรถไฟมาแล้ว ของแท้มากพี่น้อง โอ้ย รถมันแรง เครื่องมันติดแล้วเอาไม่อยู่อู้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 นะติดแล้วติดแล้วพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยว ผมไม่เกี่ยวเด้อ เว้ย ผมเป็นม้าดิ เว้ย โอ้แต่ก็หมาไล่ล้อ เออจะได้ชินชินจะได้ชินชิน เขาไม่เคยเดินกับหมามาทำ
ไม่เคยเดินกับหมาเนาะ
ไม่เคยเดินกับหมาครับ
ไม่เคยตบหมาอยู่
เคยเคยตบหมาอยู่ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่มมาเพิ่มบอกโอ้โหแลนอินครับวิ่งแล้วโอ้โหเครื่องร้อน
มาวิ่งเข้ามาหามันดิ
โอ้
มาได้สี่สิบห้าองศามันตบ
มีการ หมาวิ่งเข้ามา ได้สี่ห้าองศาโอ้โหมีหลักการฟิสิกส์ด้วย <laughs> เสียงเสียงเกิดจากอะไร
เกิดจากแรงสั่นสะเทือนของวัตถุ
โอ้โห สุดยอด
เช่น ฝั่งทะเล
เออ
กับริมทะเล
เออ
น้ำทะเล
อะไร เกี่ยวอะไร
ปะทะกัน
มีมีมีอยู่อยู่เรื่องเดียวนะครับโมให้หลานฟัง เขาบอกตอนเขาเรียนวิทยาศาสตร์อำพล เสียงเกิดจากอะไร แรงสั่นสะเทือนของวัตถุโอ้โหสุดยอด โมได้เรื่องเดียวนะฮะตอบถูกด้วย นี่เพิ่มลูกเพิ่มเหนื่อยยัง ยังไม่เหนื่อยนะครับโอ้โหดอกหนึ่งสองดอก เฮ้ย เฮ้ยมาใครโดนกัดวะ โอ้โหสามดอก triple kick โอ้ เฮ้ยไม่ไม่ไปไหนไม่ไปไหนโอ้โห เมย์ก็วิ่งเครื่องแรงเหมือนกันนะ เฮ้ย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  แลนอิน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 เฮ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้โหเพิ่มเตะมาด้วยโอ้โหโอ้โหไม่ โอ้แต่ออกแล้วบีบแต่แล้วปี๊ด ปิ๊ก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 โอ้โหหัวลากครับลากแม่ครับผมโอ้โห โอ้โห เอียงข้างนิดนึง เออตบแต่ก่อนพักก่อน อันนี้แรงเบรกลมมาทำ หัวลากมันสุดยอดมากเลย โอ้โหพุ่งมาแล้วก็โอ้โหดึงไปไม่ไหว
เสือกรุดบอก
บอลลุดบอลลุดบอลลุดเบิ้งอยู่ เชือกหลุดนี่งานเข้าเลย
เสือกก็มีหยอกันนะนี่
เออเชือกมียี่ห้ออีกยี่ห้ออะไร
กอไก่ชิคเก้น
ไก่ชิคเก้น เตะดึงดอก ไก่ชิคเก้นหมด เค เอฟ ซี อะไรนะครับ เค เอฟ ซี อะไร
อะไร
เค เอฟ ซี
อ่าคาฟู
คาฟู เกี่ยวอะไรกันวะ โอ้โหเทอร์โบเปิดครับปิ้งโอ้โห เฮ้ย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 โอ้โห โอ้ย โอ้วิ่งครับวิ่งแล้วครับวิ่งครับโอ้โหวิ่งแล้วครับ แม่ภาพมันสามสิบ frame rate ต่อวินาทีเดี๋ยวเอาใหม่ เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ใช่ไหม
ท้าผุนท้าผุน เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเตะจะมาทำไม เตะนี่หาเรื่องต้นไม้ เฮ้ยโอ้โห เทอร์โบเทอร์โบเฮ้ยเอาเลยเพิ่มมาเลยเพิ่ม เฮ้ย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 โอ้โห
ภาพเด็ด
คือภาพเด็ดอะไรคือภาพเด็ดครับ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เพิ่มบอกเขาไม่ดีเกียร์ถอยหน้าเกียร์ถอยหลังไม่มี ดูคนถ่ายครับถอดถอดเกือบถ่ายเลยครับ โอ้ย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  โอ้ยเชือกติดคออยู่แล้ว ถ้าเชือกมันติดคอนี่หัวลากหรือเปล่าเนี่ย อะไรครับ หัวลากวะนี่ รถหัวลากนะครับเดี๋ยวโหเครื่องเล็กมากแต่ว่าลากแม่ได้เนาะ เสียงมาก่อนเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่ ข่อยมาแม่นหมาดิ โอ้โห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 เกือบไปแล้วพี่น้อง โอ้โห เฮ้ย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  ไปแล้วบอลอ่ะ โอ้โห ใครจะกล้าไปข้างหน้าทีนี้ เฮ้ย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 โอ้ยโอ้โหป้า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 โอ้โหดูเพิ่ม โอ้โห โคนก็ไม่เกียงครับ ไปแล้วโอ้ยโอ้โหสไลด์โคลนเล่นอีกโอ้โหแม่ สุดยอด รุ่นนี้ครับโคลนเคยไม่ยอมติดเลย โอ้ยเนาะตามไปไม่ทัน เอา เอาปาดซ้ายปาดขวาเพิ่ม เพิ่มปาดซ้ายเพิ่มปาดขวาโต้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 โอ้โหบุกน้ำลุยไฟโอ้โห โอ้โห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  โอ้โห อย่าเตะลูกก็พอเด้อนี่ละ เฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นการเขาเรียกว่าวิ่งออกกำลังกาย ไม่ใช่เดินออกกำลังกายครับ วิ่งออกกำลังกายเฮ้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 ยดูตูดดิ โอ้โหมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้า เลี้ยวเข้าโอ้โห เรียบร้อยครับผม โอ้ ดูความเป็นมืออาชีพครับ มาถึงลงเลย มาถึงลงเลย ความเป็นมืออาชีพครับ มาถึงลงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เรียบร้อยครับเดี๋ยวค่อยหมุนกันเลย ระบบดึงระบบดึง เจ๊ไพก็มาแล้วแป๊บซี่ไปนู่น นี่นะครับ โอ้ยทำไมหน้าดำเลยเลยวะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เป็นยังไงบ้างเม้นต์กันมาได้นะครับผม สวัสดีครับ